ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่ คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันนะครับ จัดเข้าลูก วางเรียงใส่จานนะครับแล้วเราก็นำ เครื่องที่เราผัดนะครับมาราดลงในเต้าหู้เราเลย
น่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะ ทำก็ไม่ยากค่ะ จะกินเปล่าๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทานข้าวเลยค่ะ เป็นการลดความอ้วนไปในตัวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านการุณพรรณีของเราจะมาทำเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ เป็นอาหารที่รับประทานง่ายนะคะ นิ่มอร่อยค่ะ มีส่วนประกอบดังต่อไปนี้นะคะ ตัวเต้าหู้อ่อนค่ะ หนึ่งชิ้น ถ้าใครไม่มีใช้เป็นเต้าหู้แผ่นธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใช้หรือเต้าหู้หลอดนะคะ แต่ถ้าใช้เป็นเต้าหู้อ่อนจะอร่อยกว่าค่ะ เห็ดออรินจินะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ หนึ่งดอก ตับเจ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ครึ่งถ้วยตวง แครอทหั่นลูกเต๋า ครึ่งถ้วยตวง เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มแล้วหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ สองดอก ซอสปรุงรสเห็ดหอม หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสเห็ดหอม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงา หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา พริกไทยป่น ครึ่งช้อนชา ผงพะโล้ ครึ่งช้อนชา จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับอาหารของเรานะคะ พริกชี้ฟ้าสีแดง หั่นเฉียงๆค่ะ ประมาณหนึ่งดอกนะคะ ตกแต่งเพิ่มความสวยงาม แล้วก็คื่นฉ่ายค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ประมาณ หนึ่งต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ
ขั้นตอนการปรุงนะครับขั้นแรกเราก็นำน้ำมันนะครับสองช้อนโต๊ะใส่ในกระทะนะครับเปิดไฟ ใช้เป็นไฟกลางก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำเห็ดหอมนะครับ ลงเจียวให้หอมก่อนเลยนะครับ เมื่อเห็ดหอมเรา เริ่ม หอมแล้วนะครับเราก็จะนำแครอทนะครับ ใส่ลงไปผัดต่อเลย เมื่อแครอทเราเริ่มสุกใสขึ้นนะครับ เราก็จะเติมเห็ดออรินจิลงไป เติมตับเจ เราก็จะผัดให้เครื่องของเราสุกได้ที่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปรุงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อดูว่าเห็ดเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ เติมกะว่าพอผัดแล้วให้เป็นน้ำขลุกขลิกนะครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสกันด้วย ซอสปรุงรสเห็ดหอมเจนะครับ ซอสเห็ดเจ น้ำตาลผงพะโล้พริกไทยนะครับ จากนั้นเราก็จะนำพริกลง ผัดเลยนะครับ ตามด้วยเต้าหู้อ่อนลงไปผัดต่อเลย เราค่อยๆตะล่อมนะครับ เดี๋ยวเต้าหู้เราจะเละนะครับ แต่บางคนเขาก็จะเอาเต้าหู้ไปชุบแป้งข้าวโพดแล้วนำไปทอด แล้วก็ค่อยเอา เครื่องเนี่ยไปราดทีหลังก็ได้นะครับ แต่เราเต้าหู้เนี่ยเราชอบทานแบบนิ่มๆนะครับ เราไม่ทอดนะครับ เราก็เลยเอามา ผัดลงในเครื่องของเราเลย เมื่อดูว่าเต้าหู้เรานะครับ เริ่มซึมน้ำซอสเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเอาก้านคื่นฉ่ายนะครับ ลงไปผัดด้วยเลย บางคนนะครับ ถ้าชอบทานซีอิ๊วดำก็สามารถเติมซีอิ๊วดำ ลงไปได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เราจะเติมน้ำมันงานะครับ ลงไป ปิดแก๊สได้เลยนะครับ พร้อมที่จะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันนะครับ จัดเข้าลูก วางเรียงใส่จานนะครับ แล้วเราก็นำเครื่องที่เราผัดนะครับ มาราดลงในเต้าหู้เราเลย จากนั้นก็จะตกแต่งด้วย คื่นฉ่ายนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เต้าหู้ทรงเครื่องของเรา
น่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะ ทำก็ไม่ยากค่ะ จะกินเปล่าๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทานข้าวเลยค่ะ เป็นการลดความอ้วนไปในตัวนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ